เขาบอกว่าพิจารณา ภาพของคลื่นดล2คลื่น ที่เวลา t เป็น0คือจุดเริ่มต้นเลยสตาร์ทเลยเคลื่อนที่เข้าหากันได้อัตราเร็ว1เมตรต่อวินาที อัตราเร็ว1เมตรต่อวินาที เมื่อเวลาผ่านไป4วิ ภาพในข้อใดจะเกิดการแทรกสอดแบบหักล้าง ขออนุญาตนิดนึงครับจากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t ข้อนี้ v เท่าไหร่ รู้ไหม1ไง s เท่าไหร่รู้ไหม ไม่รู้เวลา4วิ ขึ้นไปคูณตุ้ม s เท่ากับ4เมตร แสดงว่าตอนนี้พี่วิวคำนวณอะไรรู้ไหมคำนวณว่า ระยะทางที่มันไปได้ของแต่ละภาพเนี่ยจะไปได้กี่เมตรโอเค4เมตร นะครับโอเคที่4เมตรนะอ่ะเดี๋ยวน้องๆครับพี่จะให้เวลาน้องๆครับลองขยับคลื่นของแต่ละภาพนะครับให้มันเคลื่อนที่ไปได้4เมตรอ่ะน้องๆลองขยับดูครับ เชิญครับ ว่ามันจะไปลงตรงไหน แนะนำให้ใช้คนละสีนะครับเอางี้ละกันนะพี่เซตให้ละกันนะสีแดงนะครับเป็นสีของคลื่นกอไก่ ทันไหมครับ ขอใหญ่ๆนิดนึงแล้วกันนะสีแดงเป็นของคลื่นกอไก่ปืดเขานี่ สีน้ำเงินครับเป็นคลื่นฝั่งขอไข่ตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งเล็กฝั่งเล็กไม่ใช่ฝั่งขอไข่ฝั่งเล็ก จับเวลา4เมตรครับ4เมตรใช้การเคลื่อนที่คือ4เมตร ว่ามันจะไปประจบกันตรงไหน ดูการขยับนะครับถ้าเราดูเป็นเทคนิคนะครับพี่ขยับให้ดูก่อนก็ได้พร้อมไป1 2 3 4โอเคอยู่ตรงนี้ ฝั่งขวาก็เช่นกัน ไหนลองจัดให้เด็กมันดูซิเริ่ม1เห็นไหมฮะ2 3 4อ่ะตรงนี้พอดีครับ หุยน้องต่ำกับต่ำเหมือนกันเลยแสดงว่าอันนี้มันเป็นการแทรกสอดแบบเสริมกันครับน้องอันนี้ก็ยังไม่ใช่เดี๋ยวเขียนตรงนี้ด้วยกันว่าเสริมแล้วนะครับเสริมกัน นี่ครับ